โอ้ไวเนาะ
ไม่ได้ไปออนไม่ได้ไปออนเอาของในวอซี งอน เออมึงไม่รู้หรอกว่าเน็ตกูแม่งดีเลยเฮ้ยมึงต้องไม่เข้าใจกูเลยพวก เน็ตดี บอกมันไปเข้าห้องน้ำแป๊บ2 นาที1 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 นาที เอา1 นาทีพอ
<laughs> เดี๋ยวเขามาดูคลิปเออเออ เออไปฉี่ไหม
เออ เออพี่จีเหี้ยอะไรมึงอยู่
พูดตรงไป
จีเหี้ยอะไรมึงยังอยู่ในห้องอยู่เลยใช่ไหม
พูดตรงเกินไปแล้ว บอกไปขี้ก็พอ
เขาดูเขาจะได้เข้าใจเราเออ
เออไม่
ถ้าเราพูดไปตอนนี้เขาก็ไม่เข้าใจเราหรอก อธิบายพิมพ์ไป
แต่แม่งไม่เข้า แต่แม่งไม่เข้าใจกูหรอกเออไม่มีใครเข้าใจกูหรอกจริง เน็ตแม่งกากขนาดไหน
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ จุ๊บ
จุกหมาอีกแล้วรายเนี้ย ให้ตั้งแผนการดีๆให้ ไม่ต้องดันออกไปนะ
ใครก็ขำอะไรคนตีนมากเลย
เป็นกวนหมาเนี่ยดูท่า
ฟินอยู่อะเปิ้ล
โดนหมา
อะไรนะ
เกิดเถอะเกิดเถอะ แม่งยังไม่เกิดอีกอีเชี่ย
ค้างแล้วค้างแล้วค้างแล้ว อ้าวเป็นแน็กออกนี่วะ
หลังเอมาหลังเอมา
เอไหวปะ ดันเลย ดันลงไปข้างล่างเนี่ย
Headshot.
เอหลุด
เอ้าฟันไม่เข้าที่วาง
ที่วางที่วาง
บาเลตยาว
ระวัง
ลืมดู
โยกไปบี
ตาม
Bomb has been planted.
เสียงใครอยู่แถวนี้วะพีท
นั่นดิ นี่ไง เสียงเหมือนอยู่ข้างหลังผมอะไรเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ พี่มาแล้วพร้อมสับใบหนึ่งวัน
เอ้ยมีด้วยเหรอสับไว้หนึ่งวัน
นี่มันแจกอะ
ถ้ามี
ไอเชียหน้ากากกูกระเด็นเลย
ลบสับไปทิ้ง
ว้า ทำไมเขาไม่ตายอ่ะเหมือนเขาโดน เหมือนจะเข้าบีนะเนี่ย เอ้ยกลางกลางบันไดหน้าบันไดหน้ามาเนียนมาเนียน
โอ้ย
Bomb has been planted.
วางบีอะพี่เน็ก หลุมก็มานั่นน่ะข้างหลังพี่อ่ะ
ที่วาง
อ่ะพี่ไม้วางบีพี่
B B B B
หันหลัง เอา ทำไมพี่ไม้เหมือนจังวะ
เออแม่งเล่น
ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตองตองไอ้ไม้ ดันแม่งเฮีย
Okay, let's go.
เดี๋ยวไปดันกลางล่าง
กินข้าวอยู่โทษที
อ๋อ
เดี๋ยวข้าวกิน
อุ้ย นี่ไงล่ะ
ก็บอกแล้วอย่าไปดันกลางล่าง
หัวน้องแอลเยอะจัง
ไป
โผล่มาข้างๆพี่ไม้
เยอะ
โอ้ยแอลเยอะแอลเยอะช่วยแอลหน่อย สวยพีทเอาให้ตาย
โอ้
แต่หลังก็ไม่ตาย
โอ้ยถ้าเป็นพีทคู่นะหมดอะจริง
ลืมโยนระเบิดอ่ะ
โอ้ย ดีแล้วที่ยิง หมดทีม
อืม โอ้
แต่ละคนก็อึดทั้งนั้น
Bomb has been planted.
ไม่อึดกันจริงวะ
ตายโคตรยากอ่ะ
นี่ขนาดมีดยังฆ่าได้
ดัน ดันห้องแอลใหม่เหรอ
ผมไปยาวดีกว่ารู้สึกเกิดช้า ผมจะยิงแฮก
ตัวเอเข้าแล้ว
เอเลย
โอ้โหมึงโดนกูได้ไงวะเนี่ย
พระเจ้า
ระวังระวังยาวดิ
ระวังหลัง
ยาวยาว
อื้อหือ
Bomb has been planted.
ข้างล่างเพียบเลยเปิ้ล
อืม
เละเลย
เชี่ยกูไม่ยอม กูไม่ยอม
Okay, let's go.
จานแม่ง
L หลุด
อ้าวหน้าต่าง B B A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  เข้า A เข้า เข้าเข้าเข้า หลังเคาน์เตอร์ A ที่วาง A
Bomb has been planted.
อะไรเนี่ย
A ลึก หลังประตู ตามหลังมาแล้ว หลัง
<laughs> เอาเอ้ยเอาเอ้ย เอา
Red team win.
กำ 1-5